ปีใหม่เนี้ย ครูต้อง up look ปีหน้า ลูกศิษย์ต้องเจอครูแบบสวยสับพร้อมสอน
สวยทุกปีแหละครับ แต่เมื่อวานน่ะ ยังเห็นบ่นปวดตาปวดเอวอยู่เลยนะ
โอ้ย ก็นั่งตรวจการบ้านทั้งวันน่ะ นี่แหละ ที่มาของการอัปเกรด นี่เลย เครื่องนวดตา Philips Massager รุ่นนี้ดีมาก นวดอุ่น นวดสั่น ครบ ช่วยลดล้า ลดบวม ใครนอนน้อยแบบครูต้องมี
โอ้โหดีนะ ใส่แล้วสวยเหมือนไอรอนแมนเลย เป็นครูฮีโร่เด็กๆ
ฮ่า ฮีโร่ก็ต้องสวยก่อนสิคะ
โอ้
การประคบอุ่น สี่สิบสอง องศา โหมดการนวด ห้า โหมด รู้สึกถึงการนวดตาที่แตกต่างกัน หนึ่ง โหมด Eye Beauty แรงกดปานกลาง แรงกดจุดต่อจุดรอบดวงตา สอง โหมด Eye Care แรงกดปานกลางถึงระดับหนัก นวดอย่างนุ่มนวลรอบดวงตาและขมับ สาม โหมด Sleep Aid แรงกดค่อนข้างเบา นวดอย่างนุ่มนวลรอบดวงตาและขมับ สี่ โหมด Eye Warming ไม่มีแรงกด ประคบอุ่น สี่สิบ องศารอบดวงตา ห้า โหมด Music เป็นการเล่นเพลงเท่านั้น ไม่มีการนวด การกดและประคบร้อนในโหมดนี้ค่ะ ถุงสองชั้น หัวนวดซิลิโคน สี่ จุด ตัวยึดหูฟังแบบปรับได้หลายมุม สี่สิบห้า องศา หกสิบ องศา และ เจ็ดสิบห้า องศาค่ะ ซับในเป็นหนังนาโนซิลิโคน เป็นมิตรกับผิวหนัง ทนทานและทำความสะอาดง่ายมากค่ะ การออกแบบช่องสามมิติที่มองเห็นได้ ไม่กดลูกตา และไม่บดบังสายตาในขณะที่บรรเทาความเมื่อยล้าของดวงตา ก็ไม่ทำให้การใช้งานโทรศัพท์มือถือ และการทำงานในแต่ละวันล่าช้าลง ต่อด้วยเข็มขัดนวดสลายไขมัน Philips Massager พี พี เอ็ม สี่สามสามหนึ่ง ใส่ตอนทำงานบ้านก็ได้ นวดวนไปค่ะ
มันนวดจริงเหรอ หรือแค่ใส่ถ่ายคลิป
มา เอวพุงพ่อก็มี ลองเลย
โอ้ มันนวดได้จริง อุ่นด้วย สบายด้วย
ใช่ แล้วก็สามารถทำงานบ้านไปด้วยได้ จ้ะ เทคโนโลยี Silver Ion ประคบร้อน สาม ระดับ พลังงานเข้มข้นเพื่อการขับเหงื่อที่ดี กระแสไฟฟ้าขนาดเล็กแบบ อี เอ็ม เอส การเคลื่อนไหวอัตโนมัติ หก โหมด และความแรง สิบหก ระดับ ช่วยในการออกกำลังกายเพื่อผ่อนคลาย โอบล้อมรอบด้าน เก็บหน้าท้อง ดูแลเอว มีความยืดหยุ่นสูง ปรับได้ด้วยตีนตุ๊กแก ตัวเครื่องบาง สาม มิลลิเมตร น้ำหนักเพียง สามร้อยห้าสิบ กรัม กล่องควบคุมไร้สาย จอแสดงผลขนาดใหญ่ อายุการใช้งานแบตเตอรี่ยาวนานมาก
ปีใหม่ครูสวยสับ ส่วนผมก็ซับเหงื่อไปครับ
โอ้ยก็ต้องดูแลตัวเองทั้งคู่ จะได้เปิดเทอมแบบสดใส ไม่ปวดตา ไม่ปวดเอว <laughs> อืมอยากสวยรับปีใหม่แบบครู หรืออยากผ่อนคลายแบบสามี จัดเลย Philips Massager ทั้งสองตัวเนี้ย เลิศ
ช่วยชีวิตพ่อมากๆครับ